ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประชุมวิชาการข่ายงานวิศวกรรมอุตสาหการ ครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ลำดับแรกนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมวีดีทัศน์เปิดงาน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นิธิบุรณจันทร์ ประธานคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้บริหารคณาจารย์นักวิจัย และผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ผมหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานประชุมวิชาการข่ายงานวิศวกรรมอุตสาหการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือที่เรา เรียก และเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วว่างาน IE-NETWORK สองพันยี่สิบ ครับ ในปีนี้ มี สมาชิกเครือข่าย และก็ผู้ที่มีผลงานทางด้านทางวิชาการของวิศวกรรมอุตสาหการนั้นได้ส่งบทความ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บทความ นะฮะและ ในจำนวนนี้มี สามบทความที่คณะกรรมการ ได้คัดเลือกให้เป็นผลงานระดับดีเยี่ยม และอีก สิบเอ็ด บทความที่เป็นผลงานระดับดีมาก นะฮะซึ่ง รายละเอียดนั้นเดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทราบใน งานประชุมต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมั่นใจว่า ผลงานทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ผลงาน ที่ได้มานำเสนอ จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาวิชาชีพทางด้านวิศวกรรมอุตสาหการ ของประเทศเราเป็นอย่างดี ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ความร่วมมือและให้ กำลังใจในการที่จะ จัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้เป็นอย่างดี และหวังว่าปีหน้า ซึ่ง จะมีการจัดงานนี้ ขึ้นอีกก็จะได้รับความร่วมมือ เช่นนี้ด้วยดีเช่นนี้ ต่อไปทุกๆปี สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ในการพิจารณาบทความ คณะกรรมการเครือข่ายและคณะกรรมการจัดงานประชุม วิชาการครั้งนี้ บุคลากรของภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการทุกๆท่าน หวังอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบกัน อีกใน งานประชุมวิชาการครั้งต่อๆไป และก็ในความร่วมมือของเครือข่ายวิศวกรรมอุตสาหการต่อไปในอนาคต ผมขอเปิด ประชุมงานประชุมวิชาการ ข่ายงานวิศวกรรมอุตสาหการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม หรือ IE-NETWORK สองพันยี่สิบ ณ โอกาสนี้ขอบคุณครับ
และในลำดับต่อไปขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการนำเสนอบทความ ซึ่งในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม จะมีห้องประชุมทั้งหมด สิบสอง ห้อง และในวันที่ แปด พฤษภาคม จะมีห้องประชุมทั้งหมด สิบ ห้อง โดยในแต่ละห้องประชุมจะมีประธานสำหรับแต่ละห้อง และมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล โอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ห้องประชุมค่ะ เรียนเชิญค่ะ